สวัสดี เอฟ ซี ช่องอั่งเปามูฟวี่นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าแล้วนะครับ บรรยากาศในช่วงของการ เก็บอุปกรณ์นะครับ ทีมงานจอก็ทยอยเก็บ จอนะครับ ในส่วนของการ เก็บ พาทีมงาน พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ ในส่วนของบรรยากาศการเก็บ นะครับ อุปกรณ์ช่วงเช้าๆกันบ้างนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อค่ำค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยัง พี่น้องชาวบ้านตะโกอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่มาให้กำลังใจกัน อย่างล้นหลามนะครับ นี่ครับบนฟลอร์ก็กำลังทยอยเก็บ นะครับ บนฟลอร์กำลังทยอยเก็บแล้วนะครับ ในส่วนของ ระบบเสียงที่ได้ยินก็คือทางด้านของทีมงานต่อมิวสิกกำลัง นะครับทดลองระบบเสียงนะครับ ก็ในส่วนของคืนที่ผ่านมานะครับ
Two
เป็น คิวงานของอั่งเปามูฟวี่นะครับ
Low eight
รับใช้ทางด้านภาพยนตร์นะครับค่ำคืนวันที่สิบ
two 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 one two
ห้า นะครับ อ่าก็จะเป็นในส่วนของ
Low
กันตรึมในส่วนของวันที่
อ่ะ
สิบหก ก็จะเป็นในส่วนของการ
เช็ค สวัสดีครับ
วางศิลาฤกษ์นะฮะในส่วนของ พิธีวางศิลาฤกษ์ณวัดปัญญาโชติวนารามนะครับ บ้านตะโก ตำบลตะโก อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
โหล two
บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับแหมบรรยากาศ
check อ่ะ
อากาศเย็น
Low
สบายๆ
check one two
นะครับ เมื่อคืนก็มีในส่วนของ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กระแสไฟนะครับที่ไม่เพียงพอนะครับ ได้โอกาสนะครับย้ายนะครับช่วง
โล เอ
ประมาณหัวค่ำนะครับ มาใช้ทางด้านไฟนะครับ ในส่วนของบ้าน ที่เรามองเห็นนี่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องชาวบ้านตะโกที่ใจดีมากเลยนะครับ
โล
ที่ให้ทางทีมงานได้ใช้ไฟนะครับ
two yeah เลือด
ก็บรรยากาศโดยรวมๆนะครับ พาชมนะครับ ในส่วนของการเก็บอุปกรณ์
โล
นะฮะบรรยากาศนะครับพิธี
two สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็จะอยู่ในส่วนของ
two check one two eight eight
วันที่
two
สิบหก นะครับ ในส่วนของพิธีการวาง นะครับศิลาฤกษ์นะครับ ก็ท่านใดที่ อยู่ละแวกใกล้เคียงสามารถที่จะ
two six one two สวัสดีครับ
มาร่วมงานได้นะครับในวันที่
ฮัลโหล
สิบหก
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ มกราคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ พิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวไปยังทางเจ้าภาพนะครับ
Two
ภาพยนตร์งานแก้บนนะครับในส่วน
six one two ห้า
เมื่อคืนนี้นะครับทางด้านคุณพี่
เสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
สถาพรนะครับ อย่างสูง ยิ่งที่ประสานงานให้เกียรติทีมงานอั่งเปามูฟวี่มารับใช้
two two โลอ่า ไม่ฟัง
และก็ในส่วนของ เจ้าภาพนะครับก็คือ
two โลโล
ทางด้าน
อ่า
คุณ แม่ชีน้อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อีกหลายท่านนะครับที่
two six
เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ ที่ ไม่ได้เอ่ยนามในครั้งนี้นะครับ
six one two three three สวัสดีครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่นะครับ
สวัสดีครับ two three three two
ทีมงาน นะครับ ด้านจอทยอยเก็บ
อ่า
จอลงมาแล้วนะครับ
อ่าโลโล
ได้
อ่าโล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 
สองชั้นแล้วนะ
สวัสดีครับ
หนึ่งชั้นหรือสองชั้นแล้วนะ <laughs> โอเค
โอ้
เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เรื่อยเรื่อย
เป็นบรรยากาศช่วงเก็บอุปกรณ์นะครับ เช้าๆนะครับ พาท่านดูนะครับ บรรยากาศเช้าๆ ประมาณหกโมงเช้าแล้วนะครับ เนี่ย เหมือนตีห้าครึ่งเลย หรือหกโมงเช้า ขอบพระคุณครับ ทุกๆท่านครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ